สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอเกม training นะครับการพัฒนาเกมด้วย CryEngine3 นะครับ ครับในขั้นตอนนี้ครับเราจะทำการพัฒนาเกมด้วย CryEngine3 นะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นกระบวนการในการที่เราจะทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะนำมา ติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ ตัว Editor ของตัวโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการสร้างเกมนะครับของ CryEngine3 นะครับซึ่งก็เป็น เกม Engine ชั้นนำนะครับที่มีการพัฒนาเกมอย่าง Crysis นะครับ ครับในที่นี้ผมจะทำการค้นหานะครับไฟล์ติดตั้งของ CryEngine3 นะครับโดยเข้าไปที่ในส่วนของ Google นะครับผมทำการ search นะครับ Free Download CryEngine3 นะครับ จะปรากฏนะครับในส่วนของเว็บไซต์ www.crydev.net นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการสร้างในส่วนของ CryEngine นะครับ ทำการคลิกเข้าไปเพื่อที่ดาวน์โหลดนะครับ crydev.net นะครับก็อนุญาตให้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ CryEngine3 Free SDK ไปทำการทดลองติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเพื่อที่จะทำการพัฒนาเกมด้วยการใช้ Crysis Engine นะครับ หรือว่า CryEngine3 โดยที่นะครับกรณีที่จะมีการเก็บลิขสิทธิ์ก็ต่อเมื่อนะครับเราทำการพัฒนาตัวเกมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการวางจำหน่ายจนกระทั่ง นะครับมี รายได้เข้ามานะครับ CryEngine3 ถึงจะทำการ เก็บในส่วนของค่าลิขสิทธิ์นะครับประมาณ 20% นะครับ ครับถ้าหากเราต้องการที่จะทำการศึกษาเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะทดลองพัฒนาเกมด้วย CryEngine3 นะครับเราก็ทำการคลิกในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ เพื่อจะดาวน์โหลดไฟล์สำหรับการพัฒนาเกม Engine นะครับ โดยที่ไฟล์ก็จะมีขนาดนะครับประมาณ ขนาดของไฟล์ก็จะประมาณ2 จิกนะครับ เราก็ทำการคลิกในส่วนของโอเคนะครับเพื่อที่ทำการดาวน์โหลด การใช้งานในส่วนของ CryEngine ก็จะมี ขั้นตอนแรกก็คือเราจะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับโปรแกรมมีขนาด2 จิกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเราก็จะต้องมีการ Register นะครับเราก็คลิกในส่วนของ Register นะครับเราจะทำการ Register เพื่อที่จะนำเอา Login และ Password ไปกรอกในโปรแกรมนะครับ ทำการเลื่อนนะครับลงมาในส่วนของ Agree และคลิก Agree นะครับ ยอมรับในส่วนของ License นะครับ จากนั้นครับก็จะเป็นการกรอกในส่วนของการ Registration นะครับ Username ที่เราจะ ตั้งให้นะครับในส่วนของกล่องข้อมูลตัวแรกที่เราจะกรอกนะครับไปให้ กับทางฝั่งของ crydev.net นะครับในที่นี้เราก็สามารถที่จะสร้าง username ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ใส่ username เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นในส่วนของ email address นะครับก็เป็นอีเมลที่จะ ใช้สำหรับการติดต่อนะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นการ confirm email นะครับ Password นะครับสำหรับใช้ในการล็อกอินเข้าไปในตัวโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ในส่วนของ language ครับเราก็จะเลือกเป็น British English นะครับ แล้วก็ Time Zone ก็จะเป็น UTC +7 นะครับ สำหรับโซนของ ฝั่งประเทศไทยของเรานะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการ confirm code นะครับ ก็คือ 452 นะครับ เพียงแค่เราทำการ submit ครับ เราก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการ registration นะครับ ซึ่งเมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นไฟล์ zip แล้วเราก็จะทำการแตกไฟล์ zip นั้นออกมานะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ในส่วนของหน้าต่างการพัฒนาโปรแกรมนะครับ โดยที่ครั้งแรกที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราก็จะเอาในส่วนของ username นะครับกับ password ที่เราได้ป้อนในส่วนของการ registration นะครับ ใส่ให้กับตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ทำการ registration นะครับ แล้วก็ทำการใส่ในส่วนของ user และ password นะครับ เพื่อที่จะเอา user password นี้ไปกรอกในการเปิดโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทดลองนะครับในการเข้าสู่หน้าต่างการพัฒนาเกมด้วย CryEngine3 ครับ ขอบคุณครับ